ยี่สิบสี่ พี่คัดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นอยู่ในมือแล้วทำให้มีประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับสี่ข้อนี้นะครับไปฝึกนะข้อที่พี่จะดึงมาสอนในวันนี้ก่อนก็คือข้อสิบเก้าครับให้ไปดูข้อสิบเก้า อ่าให้ไปดูข้อสิบเก้าครับ ให้อ่านโจทย์เลยครับข้อสิบเก้า โจทย์เรียบร้อยแล้วนะใครจดไม่เสร็จมีไหม โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องโบกนานรีบจดเลย โบกนาน โอเคอ่ะมาดูข้อสิบเก้าครับ มาดูข้อสิบเก้า ตืด ถามดีกว่าข้อสิบเก้าใครทำได้อ่าทำได้มีรางวัล ทำได้มีรางวัล ยกมือเลย ยกมือเลยพี่ พี่คนไหนเดินไมค์ครับ อ่าพี่ติ๊ดป่ะหรือพี่อะไรครับ พี่แอนอ่าพี่แอน สองคนสองคนกี่นี้ อ่าตอบได้รางวัลเดี๋ยวลืมเดี๋ยวรับรางวัลด้วยนะครับคนที่กี้ตอบต่อไปอ่าข้อนี้ครับข้อสิบเก้า เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ จริงเหรอ พอมีพอมีไอเดียก็ได้ยังไม่ต้องคิดถึงคำตอบก็ได้แล้วช่วยเดี๋ยวช่วยพี่ทำไปด้วยกันข้อสิบเก้า มีไหมมีไหมใครกล้าบ้างใครกล้าทำไปพร้อมกับพี่บ้างว่าจะเริ่มยังไง แค่กล้าก็ได้ก็ได้รางวัลแล้วคิดดูสิ โอ้ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอจริงอ่ะ ไม่มีคนคิดได้เลยเหรอข้อสิบข้อสิบเก้าเนี่ย มีไหมครับ มีเปล่า ไม่มี อะไรนะ อะไรนะ มีตะโกนออกมาแต่ไม่กล้าแสดงตน อ่ะมาดูครับข้อสิบเก้าไม่มีไม่เป็นไร ถือว่ายังยากอยู่ใช่ไหมอ่ะมาดู ข้อสิบเก้าครับโจทย์บอกว่าสมการอันนี้ มีบวกลบรูทสองเป็นรากของสมการคำว่าบวกลบรูทสองรากสมการแสดงว่าอะไรครับ ต้องรู้เลยก่อนอื่นบวกลบรูทสองแสดงว่าอะไรสมมติว่า x เท่ากับ บวกรูทสองกับ x เท่ากับ ลบรูทสอง หรือพูดง่ายก็คือมันกำลังจะบอกว่าย้ายลบ root สองไปกลายเป็น x ลบ root สองเท่ากับศูนย์กับ x บวก root สองเท่ากับศูนย์ ก็พูดง่ายก็คือสองตัวนี้ มันเป็นตัวประกอบนั่นเอง x ลบ root สองกับ x บวก root สองเป็นตัวประกอบใน สมการนี้ถูกป่ะซึ่งไอ้หน้าลบหลังหน้าบวกหลังถ้าเราคูณกันปุ๊บเราจะได้ออกมากลายเป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง root สองกับ root สองกำลังสองกลายเป็นสองนั่นเองอันนี้คือตัวประกอบของ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามมาเรื่อยๆจนถึงลบ สอง ซี นั่นเอง ถูกไหมเพราะถ้าเราเอา สาม เอ็กซ์ กำลังสี่แยกออกมามันจะได้สี่วงเล็บ สี่วงเล็บก็คือจะมีสี่วงเล็บสี่ในสี่วงเล็บนั้นนะจะมีสองวงเล็บเนี้ย ที่เท่ากับศูนย์ก็คือสองวงเล็บนี้คือคำตอบไงก็คือบวกลบ root สอง นะครับเพราะฉะนั้นมันยังเหลืออีกกี่วงเล็บครับ มันยังเหลืออีกสองวงเล็บถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นดีกรีสี่ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่อันนี้มันดีกรีสองมันต้องมีอีกกำลังสองอีก อีกอีกก้อนหนึ่งถูกไหมที่แยกเป็นสองวงเล็บได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยอะไรที่คูณกับ x กำลังสองลบสองแล้วเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามมามาเรื่อยๆจนถึงลบ สอง ซี วิธีดูก็คือเราก็เริ่มดูว่าตัวหน้ากับตัวหลังมันเป็นยังไง ตัวหน้าตอนนี้เรามี x กำลังสอง ส่วนไอ้สมการตั้งต้นมันคือ สาม เอ็กซ์ กำลัง สี่แสดงว่าอะไรคูณกับ x กำลังสองแล้วได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ ก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลัง สอง ถูกไหมส่วนตัวท้ายสุดครับตัวท้ายสุดตอนนี้เป็นลบสอง ตัวท้ายสุดของสมการตั้งต้นคือลบ สอง ซี แสดงว่าลบสองต้องคูณอะไรได้ลบ สอง ซี ซี ก็ใส่บวก ซี ไว้ด้านท้าย เห็นปะได้ตัวหน้ากับตัวท้ายถามว่าขาดตัวอะไรครับขาดตัวกลางเพราะว่าตอนนี้มันเป็นดีกรีสองมันจะมี x กำลังสองก็ต้องมี x กำลังหนึ่งฉะนั้นก็ต้องดูว่าไอ้พจน์ที่เป็น x กำลังหนึ่งตอนนี้มันคืออะไร สี่ เอ็กซ์ ไง สี่ เอ็กซ์ คือ ดีกรีหนึ่งถูกไหมสัมประสิทธิ์คือสี่เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ x กำลังสองไม่ได้ไปคูณกับใครแล้วอะ x กำลังสองไปคูณกับใครมันก็ดีกรีมากกว่าสองไปแล้วตัดไปเหลืออะไรครับเหลือลบสองลบสองคูณอะไรได้บ้างถึงจะได้ดีกรีหนึ่งคือ x กำลังหนึ่งก็ต้องลบสองคูณกับตัวนี้ไง เพราะถ้าลบสองคูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็กลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ กำลังสองไม่ใช่พจน์ สี่ เอ็กซ์ ถูกป่ะไม่ใช่พจน์ดีกรีหนึ่งต้องการพจน์ที่ดีกรีหนึ่งก็คือต้องลบสองคูณกับอะไรได้ สี่ เอ็กซ์ ครับ สอง เอ็กซ์ จบแล้ว เห็นปะลบสองคูณกับ สอง เอ็กซ์ ได้ สี่ เอ็กซ์ นี่ ถูกปะนะครับตัวนี้ก็จะได้มาเท่ากับศูนย์ เปลี่ยนจากสมการตั้งต้นเนี่ยกลายเป็นสมการที่มีสองวงเล็บวงเล็บหนึ่งก็เป็นวงเล็บที่เป็น x กำลังสองลบสองซึ่งคำตอบก็คือ ลบลุลบรูทสองกับบวกรูทสองซึ่งเขาบอกมาแล้วเขาบอกว่า คำตอบอันนี้มันมีรากที่เหลือรากที่เหลือตอนนี้คือรากไหนครับ รากที่เหลือก็คือจากก้อนนี้ไงรากที่เหลือ จากก้อนนี้เขาบอกรากที่เหลือเป็นจำนวนจริงที่มีค่าเท่ากัน คำว่าจำนวนจริงที่มีค่าเท่ากันคืออะไร ก็คือเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือสมการอะไรครับมันคือสมการ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์คือสมการกำลังสอง แล้วเรารู้ว่าเวลาเราจะหาคำตอบ x จะเท่ากับที่เราท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทองคืออะไรครับลบ b บวกลบ square root b สองลบ สี่ ac ส่วน สอง a ไอจุดสำคัญนะไอตัวที่เราท่องไปมันจะมีตัวหนึ่งคือตัวที่เป็น square root b กำลังสองลบ สี่ ac ไอตัวที่จะบอกเราคำตอบตัวนี้อยู่ที่ตรงนี้เพราะคำตอบคำถามก็ถามว่ามีรากเท่ากัน รากเท่ากันเนี่ยเนื่องจากตัวนี้มันเป็นบวกลบ square root การที่ เขาบอก x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b สองลบ สี่ ac ส่วน สอง a เนื่องจากรากเท่ากันแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าตัวนี้ต้องมีค่าเป็นไง ต้องมีค่าเท่ากับ อะไรครับลบ b บวกลบ square root b สองลบ สี่ ac ส่วน สอง a แสดงว่า b สองลบ สี่ ac ต้องเป็นไงต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ อ้าวทำไมศูนย์อ้าวก็ตอนนี้ลบ b ใช่ป่ะถ้ามันมีถ้ามันมีค่ามันก็จะเป็นบวกอันหนึ่งลบอันหนึ่งแสดงว่ามันจะมีสองค่า ใช่ป่ะ มันจะมีสองค่าแล้วถ้ามันเป็นศูนย์น่ะก็ลบ b บวกลบศูนย์จะบวกศูนย์หรือลบศูนย์ก็เป็นค่า เท่ากัน ถ้าข้อนี้เขาเปลี่ยนว่ารากที่เหลือ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงก็แสดงว่า b สองลบ สี่ c ต้อง น้อยกว่าศูนย์ ตัวนี้คือ keyword เลยนะ keyword เลยต้องรู้ว่า b สองลบ สี่ ac เนี่ยมันมีเป็นไปได้อยู่สามประเด็นก็คือมากกว่าศูนย์คือมีสองคำตอบ เท่ากับศูนย์คือมีหนึ่งคำตอบหรือคำตอบเดียวกัน น้อยกว่าศูนย์คือ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง นะครับ อันนี้ keyword เลยนะนี่คือหัวใจของข้อนี้เลยนะครับนะหัวใจข้อนี้เลยต้องรู้นะแล้วเล่นตรงนี้บ่อยนะข้อสอบเล่นตรงนี้บ่อย b สองลบ สี่ ac เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยว่าอ๋อมากกว่าศูนย์มีสองคำตอบเท่ากับศูนย์มีหนึ่งคำตอบน้อยกว่าศูนย์ไม่มีคำตอบ ที่เป็นจำนวนจริงเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยโจทย์เขาให้มาว่าอะไรครับ โจทย์เข้ามาอย่างนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวก สี่ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้ก็คือ a ไง ไอ้ตัวนี้ก็คือ a ตัว a คือตัวนี้ ตัว a คือสาม b คือสองแล้ว c คือ c ก็คือ c ฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปเลยครับแทนค่าไปจะได้แล้วครับ b สองลบ สี่ c จะได้ออกมาเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ b สองลบ สี่ c ตัวนี้จะได้มาเท่ากับ อ่าตรงนี้นะจะได้มาเท่ากับอะไรครับ b คือสองใช่ไหม โทษทีนะ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะครับ โอเคอ่ะ ตัวนี้นะเพื่อพี่ก็แทนค่านะครับ b ก็คือสองเพราะฉะนั้นก็จะได้สองกำลังสองลบ สี่ เอ a คือสาม c ก็คือสี่จะเท่ากับศูนย์แก้สมการนี้หาค่า c ครับ c ได้มาเท่ากับเท่าไหร่ครับ c เท่ากับ หนึ่งส่วนสามฉะนั้นคำตอบตอบข้อ ตอบข้ออะไร c เท่ากับหนึ่งส่วนสามก็ต้องไปดูในช้อยตอบข้ออะไร ข้อสามนะข้อนี้ตอบข้อสามฉะนั้นหัวใจคืออันนี้ต้องรู้นะ ต้องรู้ตัวนี้นะครับ โอเคนะ อ่านี่คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแก้สมการนะครับ กำลังสอง ถัดมา ถัดมาเป็นหัวใจที่สำคัญมากแล้วก็เทรนออกเยอะมากก็คือ เลขาคณิตอ่าเลขาคณิต เลื่อนไปดูเลยครับเลขาคณิตคนไหนจดเสร็จแล้วนะตัวนี้จดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปดูตรงช่องที่เป็นเลขาคณิตเดี๋ยวพี่จะบอกว่าข้อสอบออกอะไรบ้างนะ ใครไม่เสร็จมีไหม ปึ๊บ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 ไม่มี ไม่มีนะอ่ะโอเค มาดูครับ มาดูอันที่สาม ก็คือในส่วนของที่เป็น เลขาคณิตครับ อ่ามาดูเลขาคณิต ออกอะไรบ้าง เริ่มเลย กิ่งที่หนึ่ง กิ่งที่หนึ่ง พี่ต้องอัดให้เรานะพี่บอกแล้วนะพี่ไม่อยากให้ปล่อยเวลาไปเรื่อยๆนะครับนะ เวลามีเยอะต้องใช้ให้คุ้มนะครับอ่าเริ่มต้นเลย เลขาคณิตอันนี้ เขียนหัวใจไปเลยครับอันนี้ก็เทรนมาแรง ควรจะดูตรงที่ใส่หัวใจเนี่ยความหมายคือถ้ามีเวลาน้อยสุดๆให้ดูหัวข้อที่เป็นหัวใจก่อน นะครับอ่ะ กิ่งแรกครับเกี่ยวกับเลขาคณิตก็คือสามเหลี่ยมคล้ายครับ จดเลยสามเหลี่ยมคล้ายครับ กับสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ list อันเนี้ย ไอ้ list ที่พี่ให้เราจดเนี่ยนะครับมีข้อดีอยู่สองประการข้อที่หนึ่งก็คือ ใช้ในการที่เราไปเก็บทบทวนหัวข้อที่เราไม่รู้อันที่สองก็คือเวลาอยู่ในห้องสอบอะเรามักจะนึกไม่ออกว่าใช้เรื่องอะไร ให้นึกหัวข้อเหล่านี้ก่อนส่วนใหญ่ข้อสอบจะใช้เรื่องเหล่านี้ในการทำโจทย์นะครับนะตีสโคปให้แคบลงนะครับอันที่สองครับก็คือเรื่องของมุมกับเส้นขนาน หัวข้อที่สามครับก็คือเรื่องของวงกลมครับ กับ สามเหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยม นะ ชอบมาประปนกันไอ้วงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแนบในวงกลมนะ พวกนี้นะครับ โอเคนะอ่ะ ตัวข้อที่ต้องไปดูนะครับจะมีข้อสิบสอง ข้อสามสิบสาม ข้อสามสิบห้า สามสิบแปด แล้วก็สี่สิบ สิบสอง สามสาม สามห้า สามแปด สี่สิบข้อที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันคือข้อสามสิบสาม อ่า จดเลยคนไหนจดเสร็จแล้วไปดูข้อสามสิบสามเลยครับ ข้อสามสิบสาม คำถามเปลี่ยนครับพี่ไม่บอกว่าข้อนี้ทำยังไง ให้คิดสิว่าให้คิดว่าข้อนี้ใช้หัวข้อ อะไรครับที่อยู่ใน ยกมือยกมือเดินไมค์เดินไมค์ครับพี่พี่แอนครับเดินไมค์ครับ เดินไมค์ครับพี่บอกแล้วนะพี่ยังไม่พูดเลยนะพี่ยังไม่ได้ยินพี่ขอเสียงจากไมค์อย่างเดียว ของรางวัลมีเสื้อกับมีกับมีกระเป๋ากระเป๋าเอ่อใส่ดินสอนะครับอ่าใครตอบครับหัวข้อไหนครับสำหรับข้อสามสิบสาม ยกมือตอบ พูดใส่ไมค์เลย
สามเหลี่ยมคล้ายค่ะ
สามเหลี่ยมคล้ายทำไมน้องอะไรคะชื่ออะไรคะ
พิมพ์
น้องกิฟต์
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเอาละ
พิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์พี่นี่เป็นคนที่เรื่องชื่อนี่แย่แย่ที่สุดแล้วนะน้องพิมพ์ใช่ไหมคะน้องพิมพ์เรียนที่
มัธยมวัดนายโรงค่ะ
อ่ามัธยมวัดนายลงทำไมถึงคิดว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายคะ ทำไมคิดว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายคะข้อสามสาม เพราะอะไรครับ เพราะว่าดูแล้วหนึ่งพี่ไม่มีวงกลมตัดออกไปก่อนเลยใช่ป่ะอ่านี่ไงพี่บอกเนี่ยประเด็นคือตัดไปปุ๊บเหลืออะไรครับเหลือสามเหลี่ยมคล้ายสามเหลี่ยมเท่ากันทุกการเหลือมุม ใช่ป่ะเหลือเส้นขนานโอ้อยู่ในนี้หมดเลยนะแต่ทำไมคิดว่าสามเหลี่ยมคล้าย keyword คืออะไรครับน้องน้องพิมพ์ รู้ไหม
อัตราอัตราส่วนค่ะ
อัตราส่วนเยี่ยมมากตบมือน้องพิมพ์ครับ โอ้โห นี่คือนี่พี่บอกให้เวลาถามว่าทำไมเรารู้ว่าอันไหนทำไงเนี่ยถ้าทำบ่อยๆจะรู้ว่าพอเห็นว่าเห็นอัตราส่วนเนี่ย มันคือทฤษฎีบทของสามเหลี่ยมคล้าย ที่บอกว่าอะไรครับอัตราส่วนด้านต่อด้านใช่ป่ะจะยาวจะเท่ากันเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมาดูครับข้อสามสิบสาม พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้เป็นเทพยาเทพยาเทพเทพธิดาพยากรณ์รู้ว่าข้อนี้จะเป็นอะไรถูกป่ะแต่มันต้องมาจากการฝึกฝนนะอย่างน้องพิมพ์เขารู้เลยว่าเขาเห็นปุ๊บเขาสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นอัตราส่วนอ่ามาดูอัตราส่วนอะไรครับ อัตราส่วนตรงนี้ อ่านี่ กำหนดให้ เอ เอฟ ต่อ เอฟ ดี เท่ากับ บี อี ต่อ อี ซี เท่ากับหนึ่งต่อสาม อันนี้คือประเด็น เฮ้ย อัตราส่วน เออใช่ มันก็มีเรื่องเดียวอะในบรรดาหัวข้อที่นี้คือสามเหลี่ยมคล้ายสามเหลี่ยมเท่าเท่ากันทุกประการไม่มีเรื่องอัตราส่วนเพราะมันเท่ากันทุกประการมีแต่ด้าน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 มุมด้านเลยก็ว่าไปใช่ป่ะเออคราวนี้ประเด็นคือ จะคิดยังไงสำหรับข้อนี้ อ่าตอนนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้วข้อนี้ต้องใช้หัวข้อเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้าย มาดูนะครับ สำคัญที่สุดคือตอนแรกต้องรู้ก่อนจะใช้อะไรนะเพราะฉะนั้นอย่ามามองนะอย่ามามองว่าเฮ้ยคิดยังไงอย่างเดียวต้องรู้ก่อนว่ามันเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นข้อนี้เขาบอกว่าจงหาความยาว อี เอฟ อี เอฟ คือตรงไหนครับคือตรงนี้ อันนี้คือ อี เอฟ ถูกไหม อี เอฟ มันคล้ายตรงไหน <laughs> มีคล้ายอยู่ไหม บอกน้องบอกบางคนอย่างนี้พี่ก็เห็นน้องคน พลิกอยู่นั่นอ่ะพลิกอีกไม่พอพลิกไงต่อป่ะพลิกไปด้วย จะพลิกทำไมกี้พลิกไปเงี้ยคือเท่ากับเท่าเดิม <laughs> ใช่ป่ะ อันเนี้ยมันยังไม่มีประเด็นของสามเหลี่ยมคล้ายตอนนี้พี่บอกให้ว่าข้อสอบอ่ะมันจะไม่บอกเราหรอกว่าอันไหนคล้าย แล้วข้อนี้เดี๋ยวนี้มันจะยากขึ้นกว่าเดิมคือไม่ใช่แค่ไม่บอก มันซ่อนให้เราด้วยซ้ำ มันยังไม่มีในนี้ครับเราต้องลากเส้นเพิ่ม อ่านี่คือประเด็นเราต้องลากเส้นเพิ่มลากเส้นไหน ดูนะครับ ถ้าเราดูข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าเฮ้ยมันมีมุมเจ็ดสิบมุมหนึ่งร้อยสี่สิบมีด้านนี้สิบสองด้านนี้สิบหกเขาต้องการความยาว อี เอฟ คือด้านนี้ แล้วเขาบอกอัตราส่วน เอ เอฟ ต่อ เอฟ ดี บี อี ต่อ อี ซี เท่าหนึ่งต่อสาม เอ เอฟ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง เอฟ ดี ก็คือตรงนี้ F ถึง D คือหนึ่งต่อสาม ใช่ป่ะ บี อี ต่อ อี ซี ก็คือ บี อี ก็คือหนึ่งตรงนี้ อี ซี ก็คือสามเฮ้ยมันเป็นอัตราส่วน เอ๊ะถ้างั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายถ้า บี อี คือหนึ่ง อี ซี คือสามแสดงว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายถ้าพี่มองสามเหลี่ยม บี ซี ดี ดูสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะถ้าต้องการอัตราส่วนนี้ให้เป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายพี่ก็ต้องมีเส้นเส้นหนึ่ง ที่ลากขนานกับเส้นนี้ มันถึงจะได้สามเหลี่ยม บี อี สมมติพี่ให้จุดนี้เป็นจุด G แล้วกัน พี่ถึงจะได้สามเหลี่ยมเลยครับ พี่ถึงจะได้สามเหลี่ยม บี อี จี สามเหลี่ยม บี อี จี คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไรครับ บี อี จี คล้ายกับสามเหลี่ยม บี ซี ดี นั่นเอง บี อี จี บี อี จี คล้ายกับสามเหลี่ยม บี ซี ดี ต้องดูให้คล้ายก่อนนะพี่ยังจะไม่ไปจนกว่าเราพี่เห็นหน้าเราว่าอ๋อมันคล้ายแล้วคล้ายยังครับ คล้ายยังคล้ายแล้วนะอ่าต้องคล้ายก่อนถ้าไม่คล้ายนี่จบเลยพอมันคล้ายปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยเราจะสามารถหาความยาว อี จี ได้ ถามว่าทำไมเพราะเรารู้ความยาว ซี ดี เรารู้อันนี้อัตราส่วนคือหนึ่งต่ออันนี้สามแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า บี อี ต่อ บี ซี จะเท่ากับ อี จี ต่ออะไร ต่อ ซี ดี ไง ใช่ป่ะ บี อี ต่อ บี ซี ก็คือด้านนี้ด้านเดียวกันใช่ป่ะ นะด้านตรงข้ามมุมเดียวกันจะเป็นอัตราส่วนเท่ากับด้าน อี จี ส่วน ซี ดี ถูกไหมอ่า เรารู้เรารู้อะไรบ้างครับเรารู้ บี อี ไหมเราไม่รู้เรารู้ บี ซี ไหมไม่รู้แต่เรารู้อัตราส่วนเพราะในเมื่อ บี อี คือหนึ่ง อี ซี คือสามแสดงว่า บี อี คือหนึ่ง บี ซี ก็จะเป็น สี่ถูกป่ะเพราะหนึ่งบวกสามเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวนี้ก็คือ อัตราส่วนกลายเป็นเท่ากับ บี อี ต่อ บี ซี ก็คือหนึ่งส่วน สี่ ขณะที่ความยาว ซี ดี บอกมาแล้วคือสิบหกแทน ซี ดี ที่สิบหกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เราก็จะได้ความยาว อี จี มาเท่ากับ ย้าย ซี ดี สิบหก เข้าไปคูณกลายเป็น สี่นั่นเอง ถูกปะสิบหกย้ายขึ้นไปคูณคูณกันหนึ่งส่วนสี่ตัดกันไปกลายเป็นสี่ ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ทำอีกเส้นหนึ่ง อ่าทำอีกเส้นหนึ่งพี่เอาเป็นสีเขียวแล้วกันอ่าอีกเส้นหนึ่งเอ้านั้นแสดงว่านี้เป็นหนึ่งกับสามพี่ก็ลากเส้นหนึ่งมาปั๊บ มาบรรจบที่จุด G มาบรรจบที่จุด G ตรงนี้ก็จะขนานกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดสามเหลี่ยมคล้ายเช่นเดียวกัน เกิดสามเหลี่ยมคล้ายเช่นเดียวกันก็คือสามเหลี่ยมอะไรครับก็คือสามเหลี่ยม ดี เอฟ จี สามเหลี่ยม ดี เอฟ จี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี เอ บี คิดเหมือนเดิมครับ คิดหลักการเดียวกันเลยเราจะได้ความยาวด้าน เอฟ จี มา คนไหนคิด เอฟ จี ได้ครับคิดเลยคำถามครับ เอฟ จี เท่ากับเท่าไหร่ เดินไมค์เลยครับ เอฟ จี เท่ากับเท่าไหร่ คิดหลักการเดียวกันสามเหลี่ยมคล้าย ยกมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตะโกนออกไปเพราะตะโกนออกไปคำตอบหลุดออกไปใส่หูเพื่อนเพื่อนก็ตอบแทนเรียบร้อยเลยนะ เอฟ จี เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช้หลักการเดียวกันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเหมือนกัน ยกมือเลยคำถามง่ายมากบอกวิธีการหมดแล้ว อ่ายกมือเลยตอบเลย เอฟ จี เท่ากับ
หนึ่งครับ เก้าครับ
เอฟ จี เท่ากับเก้าน้องอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โจ้ครับ
น้องโจ้เรียนที่ไหนครับ
อยู่ อยู่บดินทร์สองครับ
บดินทร์สองเห็นไหมเด็กหน้าตาดีอีกแล้วเด็กบดินทร์สองโอเคครับ เอฟ จี เท่ากับเก้า